ครับแล้วก็กด Finish ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับผมหลังจากที่เราทำการ Calibrate ในตัวของหัว Pen เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเพิ่ม Curved Thing นะครับผม แล้วก็จะปรับตั้ง Position นะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยครับผม ครับ หลังจากที่เราปรับตั้ง position ของ Curved Thing แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้ Flex Pendant นะครับ หรือว่า Remote Control ครับ ในการควบคุมหาจุด x1 x2 แล้วก็ y1 นะครับ ไปรับชมกันเลยครับผมครับ ทำไปช้าๆครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบครับผม อันนี้ผมก็จะรนนิดหน่อยนะครับ <laughs> ครับผมเมื่อเราทำการ modify ทั้ง 3 จุดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะกด next นะครับ แล้วก็กด finish ไปครับ ก็จะเป็น object 1 นะครับผม ครับนี่นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับว่าของเราทำถูกหรือไม่นะครับ ก็จะเป็นการวิ่งขนานกับระนาบไปเลยนะครับ แบบว่ามันก็จะไม่ทะลุจุดไปนะครับนี่ครับก็จะวิ่งขนานไปอย่างนี้ครับผม ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ